สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ 8 เดือนสิงหาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้ผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับ เน้นๆหนึ่งคู่ ไปกันที่ฟุตบอลคาราบาวครับของอังกฤษ เป็นคู่ระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับ จะพบกับวอลซอครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเวลาประมาณ 01:45 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ด และเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ ก่อนเราจะไปวิเคราะห์เนี่ยเรามาดูผลงานเมื่อวานกันก่อนนะครับผม เมื่อวานเนี่ยผมได้ให้ทีเด็ดเป็นอาร์เซนอลครับ รองที่ครึ่งควบลูก จบเกมเนี่ยเสมอกันไป1-1ครับ กินเต็มไปครับสำหรับคู่นี้ แล้วก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลครับที่ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปนะครับผม แม่นจุดโทษมากกว่าแมนซิตี้ครับชนะไป4-1 เราไปวิเคราะห์คู่ของวันนี้กันต่อเลยนะครับผม ทั้ง2ทีมเนี่ยเคยเจอกันอยู่2ครั้งนะครับ เป็นฝั่งแบล็คเบิร์นครับที่เอาชนะได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับผม นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะวอร์ซอไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะวอร์ซอไป3-1นะครับ เรามาดูผลงานส่วนตัวของแบล็คเบิร์นกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป6ครับ เสมอ3 แพ้ไป1 นัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะเวสต์บรอมไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับคิโรนาไป 3-2 อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของแบล็คเบิร์นเนี่ยทำเงินไปได้6ครับ เจ้าไป3แล้วก็เสียเป็น1 เรามาดูผลงานในบ้าน 8 นัดหลังสุดของแบล็คเบิร์นครับ ชนะไป2ครับ เสมอ3 แพ้ไป3 นัดล่าสุดเอาชนะเวสต์บรอมไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้กับคิโรนาไป 3-2 แล้วก็นัดก่อนหน้านั้นครับเสมอกับลูตันทาวน์ไป 1-1 อัตราการทำเงินที่เล่นในบ้าน 8 นัดหลังสุดของแบล็คเบิร์นเนี่ยทำเงินไปได้2ครับ เสียไป6 เรามาดูผลงานส่วนตัวของวอร์ซอกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป3ครับ เสมอ3 แพ้ไป4 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับมอร์แคมไป 2-1 ครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของวอร์ซอเนี่ยทำเงินไปได้5ครับ เสียไป5 เรามาดูผลงานที่วอร์ซอเล่นเป็นทีมเยือนกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปได้แค่2ครับ เสมอ2 แล้วก็แพ้ไปถึง6เลยนะครับผม นัดล่าสุดแพ้กับมอร์แคมไป 2-1 ครับ นัดก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาชนะโซลีฮันมอไป3-0ครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นทีมเยือน 10 นัดหลังสุดของวอลซอเนี่ยทำเงินไปได้4ครับ เสียไป6 เรามาดูราคาของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาของคู่นี้เปิดมาที่ต่อ1ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยัง1ลูกนะครับ เป็นฝั่งเจ้าบ้านแบล็คเบิร์นต่อนะครับ2นัดที่เจอกันมาเนี่ยราคา1ลูกมีอยู่1นัดนะครับ เป็นนัดที่แบล็คเบิร์นครับเอาชนะ วอลซอไป3-1นะครับ มาดู 10 นัดหลังสุดของแบล็คเบิร์นครับ ราคา1ลูก 10 นัดหลังสุดไม่มีราคานี้เลยนะครับ เรามาดู 20 นัดหลังสุดครับ ราคา1ลูกก็ไม่มีเหมือนกันครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของวอร์ซอกันบ้างครับ ราคา 1 ลูกเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มาดู 20 นัดหลังสุดครับ 20 นัดหลังสุดของวอร์ซอก็ไม่มีเหมือนกันครับ ราคา 1 ลูก เรามาดูราคาสูงต่ำของคู่นี้กันบ้างครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ตอนนี้ก็ยัง2ลูกครึ่งควบ3 2นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงทั้ง2นัดเลยนะครับผม มาดู10นัดหลังสุดของแบ็กเบิร์นครับ สูงไป7ครับต่ำไป3ส่วน10นัดหลังสุดของวอร์ซอเนี่ยสูงไป6ครับต่ำไป4ครับ มาดูราคา1ลูกครับ5นัดหลังสุดของแบ็กเบิร์นเนี่ยทำเงินไปได้2ครับเจ้าไป2แล้วก็เสียไป1ส่วนวอร์ซอเนี่ยทำเงินไปได้2เสียไป2แล้วก็เจ้าไป1นะครับ มาดูสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3เนี่ย5นัดหลังสุดของแบ็กเบิร์นครับ สูงไป3ครับต่ำไป2ส่วนวอร์ซอเนี่ยสูงไป1ครับต่ำไป4เรามาดูนัดถัดไปของทั้ง2ทีมกันบ้างครับแบ็กเบิร์นเนี่ยจะพักอีก4วันครับจะเจอกับโรเจอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมส่วนวอร์ซอเนี่ยพักอีก4วันเหมือนกันครับจะเจอกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับผม คู่นี้เนี่ยอำพลคนดูบอลขอเรียกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแบ็กเบิร์นเพอร์นูราครับดูจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันนะครับผม แบ็กเบิร์นเนี่ยได้เล่นในบ้านครับนัดล่าสุดก็เอาชนะเวสต์บอมมา2-1ครับดูจะมีกำลังใจอยู่พอสมควรครับ ส่วนวอร์ซอเนี่ยเล่นเกมเยือนนัดล่าสุดก็แพ้มอร์แคมมา 2-1 ครับ10นัดหลังสุดเนี่ยเล่นไปที่เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้ไปถึง6นัดเลยนะครับสำหรับวอร์ซอ นัดนี้เนี่ยผมมองว่าเจ้าบ้านแบ็กเบิร์นน่าจะเอาชนะในบ้านได้ไม่ยากครับ กับราคาที่เปิดมาต่อ1ลูกเนี่ยผมมองว่าไม่เกินจริงสำหรับแบ็กเบิร์นครับ ยิงแน่ๆครับ1ลูกรอลุ้นลูกที่2ได้เลยนะครับผม ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนอยากได้ทีเด็ดคู่อื่นๆหรือว่าบอลสเต็ปเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ